สำหรับทางเจ้าภาพนะครับ ก็จะมี
จะเป็น
ให้บุกอย่างเดียว พอคนกัน
นะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่เดินลงจากโรงหลวงไปนะครับ ก็หยิบได้นะครับ ท่านละชิ้น ผู้มีเกียรตินะครับ ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณลุงสมโภช ชินภาคนะครับ ในวันนี้
เอาข้าว เอา
ค่อยๆ เดินนะครับ ค่อยๆ เดิน
ข้าวยังบ่ฮู้เลยบ่ ฮะ บ่ฮู้ ข้าวยังบ่ฮู้ดอก